สวัสดีครับยินดีรับเข้าสู่ Succulent Castle อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ เพราะว่าช่วงวิกฤตหน้าฝนที่ผ่านมานั้นพาให้กุหลาบหินผม เน่าตายเกือบหมดเลยนะครับ ติดลากันเยอะเลยนะฮะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเว้นช่วงกุหลาบหินไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทำสถานที่เลี้ยงใหม่แล้วก็ ค่อยกลับมาทำวิดีโอกุหลาบหินกันนะครับ แต่วันนี้ ก็จะมา แนะนำมือใหม่มั้งจริงๆก็มีเยอะนะวิดีโอเนี้ยนะครับ ก็คือสอนเรื่องการเพาะเมล็ดยิมโนนะครับ พอดีนี่ เก็บเมล็ดยิมโนมานี่เต็มเลยนะ ก็คือเป็นต้นที่บ้านนะครับ ผสมเกสรเองนะครับต้นนู้นนู่น ต้นแม่พันธุ์กับ นี่พวกเขียวๆพวกนี้นะผสมเอง แล้วก็เก็บเมล็ดได้มาตากมาสักพักนึงแล้วแหละจริงๆก็เพาะไปแล้วนะครับหลายชุดเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ก็คือนะครับผลผลิตที่ได้นะครับ นี่ งอกกัน <laughs> บ้านไทยเนี่ยต้องมีการแยก pot กันหน่อยนะเพราะว่านี่ pot นู้นกับตรงนี้นี่ pot ระเบิดแล้วนะ อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วเดี๋ยวก็ต้องแยกนะครับ โอเค ก็วิธีง่ายๆครับไม่ยากเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะเพาะเมล็ดยิมโนเองนะฮะให้ ขึ้นงามๆแบบนี้นะ <laughs> มาดูวิธีการกันนะครับ ก็ของที่ต้องมีนะฮะ แบบแรกเลยก็หินภูเขาไฟนะครับรองก้นกระถางเพาะนะฮะ นี่ แล้วก็ ดินดินผสมสำหรับปลูกยิมโนแคคตัสทั่วไปนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือจะเป็น พีทมอสนะฮะสำหรับโรยหน้านะครับผม วิธีการก็คือเราเอาหินภูเขาไฟเนี่ย รองก้นก่อนนะเพราะว่าไม่ให้ดินมันซึมออกเวลาเราแช่น้ำนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องอบเมล็ดเขาไว้นะ ให้เขางอกนะครับแล้วก็อันดับต่อมาก็ดินปลูกแคคตัสนะครับ ใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปจนเกือบเต็มถ้วยเพาะนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดถ้วยเพาะนะ แล้วก็แล้วแต่จำนวนเม็ดด้วยอันนี้ผมเมล็ดค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวจะเพาะ ถ้วยนี้ทีเดียวไปเลย นะครับต่อมาก็เกลี่ยดินเข้ากันแล้วก็เอาพีทมอส ล้วนนะครับพีทมอสล้วนๆเลยโรยปิดหน้าไว้เพื่อว่า ให้เมล็ดเขาสามารถงอกได้ง่ายๆนะพีทมอสมีความร่วนซุยแล้วก็ ดินนุ่มนะฮะ จริงๆผมเคยลองไม่ใส่ peat moss แล้วนะ ปรากฏว่ามัน มันก็งอกแหละเมล็ดอะแต่ว่า มันจะโตแบบไม่เรียงสวยอะมันทิ่มหินทิ่มอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็คือ เอาดินที่เราโรย peat moss ไปแล้วเนี่ยยังไม่ต้องใส่เมล็ดนะครับ มาแช่น้ำก่อนนะครับ ก็คือน้ำที่แช่นี่ก็เป็น น้ำยากันรานะครับ เพื่อให้ดิน ให้ดินมีความชื้นสูงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เพาะเมล็ดกันนะครับ อันนี้ถ้าใครรีบนะครับ รอไม่ไหวก็ เอาน้ำใส่ขวดมาลดหน้าดินไว้ได้นะครับสำหรับคนที่รีบนะ ขี้เกียจรอนะครับ แต่ถ้าใครไม่รีบก็แช่ทิ้งไว้นะ ให้ดินมันชื้น น้ำนี่ผสมกันรานะครับ บ่อยครั้งอย่าลืมนะ ผสมกันรานะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเชื้อราจากเมล็ดเขานะครับ แล้วก็ป้องกันพวกตะไคร่ด้วยนะ อ่าโอเคลดให้ชุ่มเลย ดินทะลุออกข้างล่างแล้ว โอเค หลังจากดินชุ่มแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาข้างบนนะ แล้วเราก็เอาเมล็ดที่เตรียมไว้เนี่ย โรยลงไปให้ทั่วๆนะครับ เป็นไปได้ก็อย่าให้กระจุก ที่ใดที่หนึ่งนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นแบบที่ผมไปดูก็คือระเบิดขึ้นมาเบียดกันแน่นเกิน ก็จะเห็นว่าเมล็ดนะครับ ได้ถูกโรยลงไปเรียบร้อยแล้ว บนนี้นะครับ บนกระถางเพาะของเรา นะ ต่อไปก็จะเข้าสู่ กระบวนการ ใส่ที่อบนะครับผม นี่ครับ อย่าลืมเขียน ป้ายติดไว้นะ นี่ยิมโนมิกต้นที่บ้านนะครับ วันที่สามเดือนสิบสองปีหกสี่โอเค อ่า แล้วเราก็ ปักเข้าไปเลยตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ โยก มาใส่ ตู้อบ ตรงนี้ อ่า นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาฝานะครับ มาครอบปิดไว้ นี่ ปิดรูให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงแรก ถ้าน้ำเยอะไปก็เปิด เปิดหนึ่งรูก็ได้ให้มันระบายออกนะครับ อึบอึบ อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครไม่มี กล่องอบแบบนี้จะ ใส่เป็นแก้วโอ่งแบบของผมก็ได้นะโน่นเห็นไหม นี่แหละนี่ผมใช้แก้วโอ่งที่ได้จาก กินโค้กตามงานวัด <laughs> หรือตามงานต่างๆนะครับ ก็เอามาล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ ใส่ถ้วย เอาถุงพลาสติกครอบปิดไว้นะครับ แล้วก็ ขึ้นเหมือนกันนะ นี่ นี่เป็นแมมนะครับ ขนนก ครับง่ายๆเพียงแค่นี้เองครับ ก็ถ้าไงถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ